ผมถอยจนสุดทางแล้ว ทำไมไม่ให้ผมเป็นนายก ทำไมไม่ให้พวกผมเป็นรัฐบาล เพราะพวกแกน่ะมันเชื่อถืออะไรไม่ได้ ฉันไม่เชื่อว่าพวกแกน่ะถอยจริงๆ
เพราะพวกแกน่ะมันปลิ้นปล้อน พวกแกจะล้มล้างสถาบันยังไงล่ะ พวกฉันไม่เชื่อหรอกนะ ฉันไม่ยอมให้พวกแกเป็นรัฐบาลหรอก พังพินาศพอดี
เพราะพวกแกยังอ่อนหัดประสบการณ์มากนัก ฉันไม่เชื่อมือพวกแกหรอกว่าจะทำให้ชาติก้าวหน้าไปได้อย่างที่พูด เพราะพวกแกน่ะก้าวร้าวเกินไป อยากจะให้พวกฉันสนับสนุนยกมือโหวตให้แก เปิดทางให้แกได้เป็นรัฐบาล แต่พวกแกยังข่มขู่คุกคาม แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวใส่พวกฉัน ธุรกิจของฉันและครอบครัวของพวกฉัน ใครมันจะอยากยกมือสนับสนุนพวกแกล่ะ คิดหน่อยสิ อำนาจฉันกว่าจะสร้างมาได้ ฉันไม่ยกให้ใครง่ายๆหรอก โดยเฉพาะเด็กกระโปรงอย่างพวกแก
ฉันไม่อยากให้พวกแกเป็นรัฐบาลหรอกนะ เดี๋ยวฉันไม่ได้ค่าคอม
พวกแกมันปลิ้นปล้อนเชื่อถืออะไรไม่ได้ แถมจะยังชักศึกเข้าบ้านอีกต่างหาก บ้านเมืองจะพังพินาศเพราะพวกแก ถ้าได้เป็นรัฐบาล
ฉันไม่ยอมให้พวกแกได้เป็นรัฐบาลหรอกนะ เพราะฉันกลัวติดคุกน่ะ เออไม่เอาอะ
ฉันไม่ยอมให้พวกแกเป็นรัฐบาลหรอก เพราะฉันน่ะจ่ายไปเยอะแล้วฮ่าฉันไม่ให้แกเป็นรัฐบาลหรอก เพราะฉันอยากกลับบ้าน